สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะอยู่กับรายการสู้กับภัยนะคะรายการที่ทำให้คุณรู้วิธีการสู้กับภัยค่ะอยู่กับดิฉันเนธิสาเนยเขียวนะคะค่ะไปดูเรื่องของสภาพอากาศกันก่อนนะคะตอนนี้ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะได้มีการออกมาประกาศนะคะเตือนฉบับที่หนึ่งเรื่องของฝนตกหนักในภาคใต้นะคะเนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนกลางและได้เคลื่อนตัวทางตะวันตกอย่างช้าๆทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงมามีฝนตกเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะฝนตกหนักถึงหนักมากดังนั้นขอให้ประชาชนบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ยี่สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะคะขณะที่คลื่นลมในทะเลอ่าวไทยเองก็มีความสูงของคลื่นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรเลยทีเดียวดังนั้นขอให้ชาวเรือและชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงดังกล่าวนี้ด้วยนะคะในภาคใต้ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงหน้ามรสุมนะคะก็ฝนตกอย่างต่อเนื่องเลยแต่ว่าหลายๆพื้นที่ทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเองค่ะตอนนี้ภัยแล้งนะคะก็เจอปัญหาเรื่องของน้ำน้อยแล้วก็สภาวะภัยแล้งนะค่อนข้างหนักเลยทีเดียวโดยตอนนี้นะคะทางด้านอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนายฉัตรชัยพรหมเลิศค่ะก็ออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ภัยแล้งนะคะว่ายังมีการประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะคะที่มีฝนทิ้งช่วงแล้วก็ปัญหาภัยแล้งตอนนี้ สิบเก้า จังหวัดค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อำเภอนะคะก็อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์สกลนครอุดรธานีบึงกาฬมุกดาหารหนองคายหนองบัวลำพูมหาสารคามยโสธรอำนาจเจริญนครพนมร้อยเอ็ดชัยภูมิศรีสะเกษขอนแก่นบุรีรัมย์ประจวบคีรีขันธ์นครราชสีมาแล้วก็ที่จังหวัดของสุโขทัยด้วยนะคะก็เรียกว่าตอนนี้ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเองก็ประสบปัญหาเรื่องของฝนทิ้งช่วงแล้วก็ปัญหาภัยแล้งนะคะก็ทำให้เกษตรกรชาวนาในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้ต้องมีการเตรียมพร้อมตั้งรับนะคะในฤดูหน้าแล้งที่กำลังจะคืบคลานเข้ามาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เดือนมกราคมเลยอย่างที่จังหวัดพิจิตรเองนะคะชาวนาในพื้นที่ตำบลโพประทับช้างอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรเองค่ะตอนนี้ก็เริ่มที่จะจ้างรถอัดก้อนก้อนฟางนะคะเพื่ออัดเป็นก้อนหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวเพื่อเพื่อใช้ไว้ในฤดูแล้งแล้วด้วยโดยชาวนาก็จะเก็บฟางข้าวนะคะไว้สำหรับลดความชื้นในการทำสวนส้มท่าคอยซึ่งตำบลโพประทับช้างเนี่ยเป็นแหล่งผลิตส้มท่าคอยแหล่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะรวมถึงมีการจำหน่ายทั้งในแล้วก็ส่งออกจำหน่ายไปยังต่างประเทศด้วยนะคะซึ่งการอัดก้อนฟางจากนานะคะก็เพื่อเก็บไว้ใช้ในการบรรเทาภัยแล้งของชาวนา ซึ่งตอนนี้ก็มีการจ้างรถอัดฟางอัดก้อนฟางนะคะที่ชาวนาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก้อนละ สิบสาม บาทนะคะก็เป็นการช่วยประหยัดเรื่องของค่าใช้จ่ายของชาวนาด้วยนะคะก็เรียกว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องของภัยแล้งก็มีเกิดขึ้น สิบเก้า จังหวัดแล้วนะคะรวมถึงตอนนี้หลายๆจังหวัดค่ะเริ่มมีหมอกลงมาในช่วงเช้าของวันนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการเตรียมการในเรื่องนี้ค่ะกับทางคุณอนุสรณ์แก้วกังวานนะคะรองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองอธิบดี ค่ะสวัสดีค่ะท่านรองอธิบดีคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้เรื่องของปัญหาภัยแล้งยังมีอยู่ถึง สิบเก้า จังหวัดใช่ไหมคะที่มีการประกาศออกมา
ครับผมครับ
ค่ะและเรื่องของการเตรียมความพร้อมล่ะคะ ค่ะ
ตอนนี้คงคงไม่ต้องเตรียมความพร้อมแล้วครับ
อืมอืม
อยู่ในระหว่างการที่จะต้องปฏิบัติการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบอยู่นะครับแต่ช่วงสองช่วงเมื่อวานหรือวันซืนก็
ค่ะ ค่ะ
มีฝนตกลงมาบ้างในหลายพื้นที่ครับ ก็ทำให้คลายปัญหาลงไปได้ในระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะค่ะแล้วปัญหาตอนนี้ล่ะคะนอกจากภัยแล้งแล้วที่เรามีการเตรียมการไว้อยู่แล้วนะคะเรื่องของปัญหาภัยหนาวเห็นตอนนี้หลายๆจังหวัดหลายๆพื้นที่เริ่มมีหมอกลงค่อนข้างหนาตาเลยแล้วก็ทำให้เรื่องของการสัญจรไปมาเนี่ยมีปัญหาหลายๆพื้นที่เลยใช่ไหมคะ
ครับจะพูดว่ามีปัญหาคงไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเป็นอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
โดยเฉพาะในการสัญจรไปมาในช่วงเช้านะครับ ทางภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบน
ค่ะ
ในช่วงเช้าอาจจะมีหมอกลงหนาบ้างนะครับ เนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นยังคงมีกำลังปานกลางปกคลุมอยู่ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าท่านผู้ขับขี่ใช้ความระมัดระวังก็จะไม่มีผลกระทบใดๆนะครับ
อืมค่ะ
อย่างเช่นในการใช้สัญญาณไฟที่ถูกต้องนะครับ
อืมค่ะ
ช่วยกรุณาเปิดไฟใหญ่ อย่าเปิดไฟกระพริบสองดวงในขณะวิ่งนะครับ
อืม
เพราะว่าจะทำให้ผู้ขับขี่ตามหลังเข้าใจผิดได้ว่ารถเราจอดอยู่ อาจจะหลบอย่างกระทันหันแล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่จะต้องวิงวอนให้ทุกคนช่วยกันเปิดไฟ
ค่ะ
ถ้ามันลงหนา
ค่ะ
มากจน เห็นว่าไม่ปลอดภัยก็หาที่ปลอดภัยจอดสักครู่ครับ เดี๋ยวหมอกก็จะคลายไปนะครับ
อืมอืม
คงไม่เสียเวลาอะไรมาก แลกกับความปลอดภัยที่จะตามมานะครับ
ค่ะแล้วตอนนี้เองเห็นบอกว่าหลายๆจังหวัดเริ่มอุณหภูมิลดลงต่ำลงอะค่ะเรื่องเรื่องอันนี้ในเรื่องของการเตรียมการเรื่องของการป้องกันเรื่องของภัยหนาวในพื้นที่ธุรกันดารหรือว่าไม่มีเครื่องนุ่งห่มตอนนี้เรามีการเตรียมการยังไงบ้างคะ
ครับใน ประเด็นของผู้ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากอากาศหนาวเย็นลงในขณะนี้
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วก็ยังไม่ถึงระดับกับการเป็นภัยหนาวเลยนะครับ ในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะต้องมีอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียสติดต่อกัน
อืม
สาม วันขึ้นไป จึงจะถือว่าพื้นที่นั้นประสบกับภาวะอากาศหนาวเย็นนะครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ดีครับ ทุกพื้นที่ในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นก็ดีอำเภอจังหวัดนะครับ ก็ได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของบัญชีรายชื่อของผู้ที่จะได้รับผลกระทบโดยเฉพาะผู้ที่มีความเปราะบางมากๆ อย่างเช่น ผู้มีสูงอายุนะครับเด็กสตรีมีครรภ์คนพิการต่างๆเหล่านี้เรามีบัญชีไว้พร้อมแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมอืมอืม
แล้วก็ในขณะเดียวกันในเมื่อขณะนี้ยังไม่สามารถประกาศให้เป็นพื้นที่ภัยหนาวแล้วใช้งบประมาณของเงินทดลองราชการไปช่วยเหลือได้เราก็จะใช้งบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับรวมทั้งผ้าห่มกันหนาวที่มีอยู่ในบางส่วนของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือก็ได้นำไปแจกจ่ายเป็นการล่วงหน้านะครับรวมทั้งประสานงานกับภาคเอกชนครับอย่างเช่นของไทยเบฟก็ได้มีการนำผ้าห่มไปแจกจ่ายในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงแล้วนะครับเราจะพยายามเร่งแจกจ่ายก่อนที่อากาศหนาวเย็นจะมาถึงครับจะไม่ให้เหมือนในปีอื่นๆที่หนาวแล้วค่อยไปแจกกันนะครับอาจจะไม่ทันการตรงนั้นก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็อยากจะแนะนำให้ประชาชนรักษาสุขภาพด้วยนะครับในเรื่องของการเจ็บป่วยที่อาจจะมาจากอากาศหนาวเย็นด้วยนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะท่านรองอธิบดี
ครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณอนุสรณ์แก้วกังวานนะคะรองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะบอกว่าตอนนี้เองเรื่องของปัญหาภัยแล้งทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเองเนี่ยก็มีการลงไปดูสถานการณ์รวมถึงมีการเตรียมน้ำไว้ให้กับประชาชนนะคะในพื้นที่ที่ประสบปัญหาเรื่องของภัยแล้งแล้วขณะที่เรื่องของภัยหนาวที่กำลังคืบคลานมาตอนนี้หลายๆจังหวัดเองนะคะเริ่มมีหมอกหนาลงจัดแล้วอย่างที่รองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบอกไปนะคะใครที่จะเดินทางสัญจรไปสัญจรมาในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนโดยเฉพาะในช่วงช่วงเช้าที่มีหมอกลงจัดๆนะคะขอให้เปิดไฟตัดหมอกไว้ด้วยนะคะแล้วก็ขับรถช้าๆหรือว่าถ้ามองไม่เห็นทางจริงๆก็ขอให้จอดรถทิ้งไว้ก่อนนะคะรอสักแป๊บหนึ่งนะคะรอให้หมอกบรรบรรเทาเบาบางลงนะคะแล้วค่อยขับรถต่อไปด้วยนะคะแต่ตอนนี้ค่ะในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะหลายๆจังหวัดเลยมีหมอกลงค่อนข้างหนานะคะอย่างที่จังหวัดบุรีรัมย์เองค่ะหมอกปกคลุมหนาจัดในรอบสิบปีที่ผ่านมาเลยทีเดียวนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาได้มีหมอกหนาปกคลุมเกือบทุกพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ทำให้ส่งผลกระทบต่อรถที่สัญจรไปนะคะโดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วนตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจนถึง เก้านาฬิกาเลยนะคะซึ่งผู้ที่เดินทางไปทำงานและผู้ปกครองที่ส่งบุตรหลานไปโรงเรียนก็ต้องมีการเปิดไฟรถวิ่งเนื่องจากว่าหมอกเนี่ยปกคลุมหนาจัดทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นไม่ชัดเจนเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะซึ่งผู้สื่อข่าวเองก็รายงานว่าเมฆหมอกที่ปกคลุมในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ในวันนี้เนี่ยถือว่าหนาที่สุดในรอบสิบปีที่ผ่านมาและปรากฏการณ์ดังกล่าวก็ทำให้อากาศเนี่ยเย็นลงอีกด้วยนะคะก็เรียกว่าตอนนี้ที่บุรีรัมย์อุณหภูมิลดลงอีกประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะขณะที่ทางด้านนายแพทย์สมพงษ์จรุงจิตตานุสนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์เองก็ได้มีการออกแจ้งเตือนประชาชนให้ระมัดระวังดูแลสุขภาพในช่วงที่มีสภาพอากาศแปรปรวนทั้งร้อนหนาวแล้วก็ฝนตกด้วยซึ่งเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคทางเดินหายใจ โดยเฉพาะในเด็กและผู้สูงอายุที่มีภูมิต้านทานต่ำนะคะซึ่งขณะนี้ก็มีประชาชนทยอยเข้ารับการรักษาตรวจรักษาโรงตามโรงพยาบาลต่างๆแล้วอย่างต่อเนื่องดังนั้นนะคะประชาชนควรหมั่นดูแลสุขภาพโดยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยเพื่อหลีกเลี่ยงการเจ็บป่วยนะคะในสภาวะแวดล้อมที่บางพื้นที่มีฝนตกฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องขณะที่บางพื้นที่นะคะอากาศเริ่มลดลงต่ำแล้วด้วยส่วนที่จังหวัดนครพนมแล้วก็ขอนแก่นเองนะคะตอนนี้ค่ะสัญญาณเรื่องของหนาวก็เริ่มมาแล้วเพราะว่าที่จังหวัดนครพนมเองหมอกลงหนาทั่วเมืองเหมือนกันนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยค่ะตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาจนถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีได้เกิดหมอกสีขาวลงหนักมากนะคะในตัวเมืองของจังหวัดนครพนมโดยหมอกสีขาวได้แผ่ปกคลุมเป็นบริเวณกว้างในเขตเทศบาลเมืองนครพนมและท้องทุ่งเต็มไปหมดโดยเฉพาะที่บริเวณถนนหลวงสายนครพนมสกลนครและสายรอบเมืองนะคะก็กลุ่มหมอกสีขาวแผ่ปกคลุมปิดถนนทุกสายจนมืดมิดแม้กระทั่งไฟอัตโนมัติริมทางหลวงเองก็ต้องมีการเปิดทำงานจนถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่แสงแดดค่อยๆมานะคะหมอกก็ค่อยๆจางหายไปด้วยนะคะก็เรียกว่าตอนนี้นครพนมเนี่ยอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยแล้วในช่วงเช้าที่ผ่านมาด้วยส่วนที่จังหวัดขอนแก่นเองค่ะหลังจากที่มีฝนตกลงมากระหน่ำนะคะในเขตเทศบาลนครขอนแก่นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ทำให้อากาศโดยรวมเนี่ยเย็นลงแล้วนะคะโดยในช่วงเช้าเนี่ยเริ่มมีน้ำค้างโดยเฉพาะในเขตรอบนอกมีหยดน้ำค้างเกาะต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็รถยนต์แล้วนะคะเรียกเรียกว่าตอนนี้ในช่วงเช้าของวันนี้เองเนี่ยอากาศค่อนข้างปลอดโปร่งเย็นสบายท้องฟ้าแจ่มใสนะคะแม้ว่าพระอาทิตย์จะขึ้นในช่วงเช้าก็ตามด้วยนะคะแต่ว่าในช่วง เช้าแบบนี้นะคะที่มีหมอกลงค่อนข้างจัดเลยทีเดียวก็ทำให้มีปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่ะอย่างที่จังหวัดปทุมธานีเองนะคะเนื่องจากว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเกิดหมอกลงจัดนะคะทำให้เกิดเหตุรถชนกันและทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะบริเวณถนนกาญจนาภิเษกหรือทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้าระหว่างกิโลเมตรที่ เก้าจุดห้า ถึง เก้าจุดหก นะคะเป็นถนนที่มุ่งหน้าไปบางปะอินตรงอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะโดยทางเจ้าที่เองเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่า มีรถกระบะยี่ห้อหนึ่งนะคะสภาพท้ายรถเนี่ยพังยับเยินใกล้กันก็พบรถตู้โตโยต้านะคะแล้วก็มีศพชายไม่ไม่ทราบชื่อเนี่ยอายุประมาณ สามสิบ ห้าถึงสี่สิบ ปี สภาพศพนอนหงายเสียชีวิตแขนขาหักล่างเละเลย แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บที่โดยสารมากับรถตู้อีก สิบเอ็ด คนนะคะ ซึ่งจากการสอบสวนชาวบ้านใกล้เคียงที่เกิดเหตุก็ให้การว่าก่อนเกิดเหตุได้มีรถกระบะขับมาเลนขวาสุดและเกิดยางแตก จึงได้จอดรถทิ้งทิ้งไว้แล้วตัวเองเนี่ยก็ลงมาเปลี่ยนล้อนะคะ ปรากฏว่ามีรถตู้วิ่งมาด้วยความเร็วสูงชนเข้าที่ท้ายรถกระบะเข้าอย่างจัง แล้วก็กระแทกร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยติดไปกับรถกระบะลากยาวไปถึง ห้าสิบ เมตร ก่อนที่จะเสียชีวิตตายคาที่ค่ะ ซึ่งทางด้านพันตำรวจโทวินัยโวหารสารวัตรเวรสอบสวนนะคะ ก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยได้สอบสวนชาวบ้านใกล้เคียงที่เกิดเหตุ พอจะทราบว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยมีหมอกลงหนาจัดทำให้การมองเห็นไม่ชัดเจน แล้วผู้ตายก็จอดรถอยู่บริเวณช่องเลนขวาจึงทำให้เกิดจึงทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นในช่วงที่มีหมอกลงจัดแบบนี้นะคะ ก็ควรที่จะขับรถโดยระมัดระวังด้วยนะคะ นอกจากเรื่องของหมอกลงจัดแล้วเรื่องของสุขภาพอนามัยนะคะ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเลยทีเดียวนะคะ ก็ควรที่จะดูแลตัวเองด้วยนะคะสำหรับในช่วงแบบนี้เอง อย่างที่จังหวัดอุตรดิตถ์เองค่ะ ที่มีพลทหารนะคะ ที่ค่ายพญาพิชัยตอนนี้หลังจากที่เรารายงานว่ามี มีทหารใหม่นะคะเจ็บป่วยด้วยอาการไอจามนะคะ จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบกว่าคนนะคะ ปรากฏว่าตอนนี้ค่ะผู้ป่วยเนี่ยยอดทะลุเกินหนึ่งร้อยรายแล้วนะคะ โดยที่โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์แพทย์พยาบาลยังคงเฝ้าติดตามอาการป่วยของพลทหารอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ยังรอผลวินิจฉัยสาเหตุของการระบาดของโรคว่าเป็นเชื้อไวรัสชนิดไหนกันแน่ด้วยโดยตอนนี้นะคะข้อมูลของผู้ป่วยที่มีอาการไอจามมีน้ำมูกไข้สูงที่เกิดขึ้นที่พลทหารสามหน่วยคือจังหวัด